ที่นี่หมอชิต
ของน้องเอาอะไรครับ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ ขอดูอีกนิดนึง
งั้นผมเอาสตูเนื้อนะครับกับสปาเกตตี้แซลมอน อ่า
อืม
อ่า โอ้โอเค
อืม
นี้ กับนี่
เขา
อ่าเตยะมาเร็ว
อ้าว เฮ้ยพี่ภูแล้วใหม่อ่ะ
อ่ามาเร็วเร็วเร็ว อ่า ก็ใหม่บอกว่าไม่เป็นไรกันอร่อยไหมอร่อยไหมเฮ้ยก็ใหม่เป็นคนชวนมาร้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของใหม่หรอ ใช่เหมือนชวนมาร้านนี้
ใช่ก็เลยใหม่ก็เลยไม่ได้กินไงเพราะว่าเขามีให้คนพี่สั่งของพี่
โถก็นึกว่าสั่งมาให้ใหม่
พี่สั่งของพี่และนี่ก็สั่งของหมาพี่นี่ไง
เนี่ยแหละค่ะคือใหม่อยากจะมาเรียน
โอเค อยากมาทำอะไร
ทำ อยากมาเรียนทำอาหารให้สุนัขค่ะ
อยากเป็นเชฟทำอาหารให้น้องหมา
ใช่
เพื่อกลับไป
ทำให้โพลาปาเตะ
โพล่าปาเต้คือใคร
คือลูกของหนูเองค่ะน้องหมาใช่
หมาของหนู สองตัวฮะทำไมไม่เอามานี่เลยหนูจะได้ทำเลยแล้วให้มันกินเลยไงคะ
เดี๋ยวไปทำที่ร้านค่ะเขารออยู่ตอนนี้เขากำลังแต่งตัวเสริมสวยของเขาอยู่
อ๋อมันมีร้านของหนูอีก
ใช่ค่ะมิสตาคาเฟ่ค่ะเดี๋ยวเราจะไป
ใช่ป่ะ แล้วแล้วเดี๋ยวพี่ไปจะได้เจอไหม
เจอแน่นอนกินจานแล้วลูกไม่ใช่
ไอเขาเอาเฮ้ย เฮ้ยอายเขาเฮ้ย อายโอ้โห
เคี้ยวจาน
ผลงานดีมากครับท่านผู้มีเกียรติเฮ้ยแสดงว่าเมนูร้านนี้ โอเค
ใช่
Coffee and Puppy ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมลูก
ไม่น่านะคะไม่น่าอร่อย
ไม่น่าอร่อยเท่าไหร่นะฮะถ้ากินจานได้คงกินจานเข้าไปแล้ว เดี๋ยวให้เรียนให้เรียนแต่มีคำถามก่อนนะ ซันนี่ไปไหนอะ
ก็ผมอยู่ที่นี่ไงครับคุณนุ่นครับ
แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีไงว่าทำไมคุณดูจะต้องคอยกีดกัน
ครับ
เวลามีซันนี่ทีไรเนี่ยไม่เคยให้มาเลย
นั่นสิครับเออไม่เคยเจอนะฮะใช่ไหมฮะไปเจอเจอพี่ลิงเจอพี่ดูตลอด
ไม่เคยเจอด้วย ใช่ เป็นบุคคลที่ไม่ค่อยน่าคบด้วยค่ะแต่นี่ถือว่าโชคดีมะ
ครับไม่หมายถึงผมหรือพี่ดูฮะ
ไปถึงนี่ เอ้ยไม่ใช่ทางนู้นทางนู้น
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม
เขาบอกว่าไลฟ์สไตล์ของซันนี่เนี่ยปกติเนี่ย
ผมเป็นเด็กสยามเก่าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เยอะแยะมากมาย จริงเหรอ แล้วก็มาที่นี่ตลอดเหรอ
ป่าป่าไม่มา ปกติผม ไม่ค่อยทำอะไรครับผมถ้าไม่ถ้าไม่แสดงก็เล่นเกมเล่นแมว
ฮะ คือเลี้ยงแมว
ป่าป่าไม่เลี้ยงด้วยครับเล่นกับแมวทั่วๆไปฮะ
อะไรไม่เล่นแมวกับใครอ่ะ คือเห็นตามถนนอะไรเงี้ยเหรอ ก็เล่น
ใช่ครับผมก็เล่นฮะ
เล่นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับบางทีมันก็กระโดดกระโดดกัดคองับ
เฮ้ย
ครับ
ทำไมถึงไม่ชอบมีกิจกรรมทำอะไรเลย เพราะ
ทำทำบ้างชอบไปเที่ยวครับผมอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เที่ยว
ชอบแกล้งคน
ต้องอยู่ห่างๆก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะโดนแกล้ง
ครับ ครับผมแกล้งคนที่น่าแกล้งเท่านั้นคนที่ไม่น่าแกล้งเราก็จะไม่แกล้ง
แต่นุ่นไม่น่าแกล้งใช่ไหมบุคลิกแบบนี้โอเคปะ
เราดูก่อนว่าน่าแกล้งหรือเปล่าเราเพิ่งเคยเจอ
เอางี้ถ้าเขาชอบแกล้งนะ
ครับ
เรามาหากิจกรรมให้เขาลองแกล้งคนแถวๆนี้ดูดีกว่าแต่ตรงนี้ก็คืออยู่พาร์คพารากอนด้วย เพราะฉะนั้นเป็นแหล่งวัยรุ่นมากๆนะคะ แล้วทำไมต้องชอบแกล้งคนน่ะ
ผมไม่ไม่ได้ชอบแกล้งขนาดนั้นเราจะเราจะเล่นเล่นกับคนหน้าแกล้งเขาใส่ร้ายผมใช่
แต่เขาบอกมาแบบนั้นน่ะเอาเล่นเนาะ โอเค
เราจะเล่นกับคนเวลา เจอคนที่แบบบางทีเราไม่รู้จักแล้วเขาน่ารักดีตลกดีอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นกับเขาไปไหนครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนฮะ
ไปเราไปข้างล่าง
โดดเรียนเหรอฮะโดดเรียนป่ะ
ไม่ค่ะเพิ่งเรียนเสร็จ
อ๋อ
อยากเล่นเกมกับ ซันนี่ปะ ถ้าเกิดว่าชนะเกมนี้นะอยากจะทำอะไรซันนี่เนี่ยให้ทำหมดเลยทุกอย่างเอามาลองมาลองมา
อ่าลองดูก็ได้ค่ะ
กติกาง่ายมาก
ถ้าผมปล่อยแล้วให้จับไอ้นี้ให้ได้อย่างเงี้ยฮะ น่าจับได้ โกหกดิ
คนแรกเลยอ่ะคนแรกอ่ะ
โกหกดิ ทีมงานโกหกดิ
อยากทำอะไรคะ
อะไรดีอะ
กับคุณซันนี่
ไปบอกรักต้นไม้ให้หน่อย
บอกแล้วต้นไม้เหรอครับผมต้นไหนฮะ
เอาต้นไหนเอาเอาเอาหล่อๆเลยค่ะพี่ตอนที่พี่เล่นหนังอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาเล่นหนังผมเท่เหรอครับ
แล้วตัวจริงอ่ะ
ไม่มันก็ก็ดีค่ะพี่
เออ
เกือบด่าแล้วนะเมื่อกี้เกือบด่าแล้วนะ ต้นนั้นใช่ไหมผมผมรู้รู้ชื่อต้นนั้นผมตั้งเอง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
วิทูล
อ๋อวิทูล
วิทูล เรารักนาย
พี่ต้องไปใกล้ๆอ่ะพี่เลิฟ
จริงครับ
โรแมนติกอะค่ะค่ะ
ครับ วิทูลจ๋า เราก็รู้จักกันมานานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยยังไม่มีพารากอนเรารักนายมากนะวิทูล
แต่งงานแต่งงานด้วย
อะไรนะครับผม
แต่งงานด้วย
แต่งงานกับผมนะวิทูลมันเป็นผู้ชายอ่ะ
ฮะ
แต่งงานไม่ได้ผู้ชาย
ได้ดิพี่
ได้ได้
เดี๋ยวนี้เขาออกกฎหมายแล้ว
ครับผม
นั่น
นี่เซ็ตมาปะฮะ รักนายนะวิทูล
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณค่ะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ถ่าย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 
ไม่ให้
อ่ะเขาขอไปแล้ว
อย่าโดดเรียนอีกนะครับ ครับผมบอกบอกบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย
โดดค่ะ
พ่อแม่อยู่นี่
ว่าไม่โดดเรียนนะ
หนูไม่ได้โดดค่ะสองชั่วโมงค่ะฟิสิกส์ค่ะพี่
วันวันนี้วันอะไรเรียนวิชาไหน ครับแล้วโอเคไม่โดดเรียนนะเขาบอกเขาไม่ได้โดดเรียนนะครับเขาไม่เคยโดดเรียน
อาจารย์ ไม่ได้โดดค่ะไม่ได้โดด
เราลองแอบเล่นกันตั้งนานนะแต่ทำไม่ได้เลยอะแต่ว่าแค่คนแรกก็แบบชนะแล้วอะเดี๋ยวต้องหาเป้าหมายต่อไปนะคะ
หนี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 
โดนจับ เป้าหมายของเรานะคะเหมือนจะเริ่มรู้ตัว
ครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับซันนี่เขาจะมีเกมมาให้เล่น หัวร้อนหนักมากอ่ะอยากให้เขาทำอะไรไหมคะ
รอผมนี่ ครับ
ดันพื้นครับ
ได้ครับผม
กี่ทีคะ
สิบก็พอครับ
สิบก็พอ
ได้ครับผม
โอเคซันนี่
ได้ครับผมได้ครับผมเฮ้
ปฏิบัติ ตลกอ่ะ
เฮ้ย หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง ได้ไหมครับผม ครับ
เดี๋ยวมีเกมใหม่ให้รับรองว่าครั้งเนี้ย
ครับ
ชนะชัวร์
จักรแลผมเปียกแล้วจะเล่นอีกเหรอครับผม
แต่ว่าเกมเนี้ยมันต้องมีแบบกำแพงอ่ะ
อย่าเพิ่งแล้วพี่ทหารเมื่อกี้เขาหายตัวได้เหรอฮะ เขาพรางตัวกับต้นไม้เหรอ
ไปแล้วอ่ะ
เขาไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
แอบแบบพิลึกพิลึกนะเรา
เอาล่ะใหม่ยังไง
ค่ะ
เปิดโรงเรียนแล้วนะ
ค่ะ
คุณเกศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ารอนะคะ
ค่ะ
ไงต่อเริ่มกันเลยค่ะ
อ่าค่ะ อ่ะมาวันนี้เราทำเอ่อเนื้อโคขุนย่างนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะเรื่องของการย่างเนื้อก่อน
ร้อนละ เอาเลยเนาะย่าง
ย่างเลย ผมดูจากเนื้อนะผมมีความรู้สึกว่า
อยากกิน
มันน่าจะเป็นของเรานะไม่น่าเป็นของหมาเลยคือหมาผมโตขึ้นมาไม่เคยได้กินอย่างนี้เลยนะ
ไม่เคย
เออ
ไม่เคยแล้วเราพยายามเลี่ยงด้วยเนาะส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าให้กินอาหารเม็ด
เออเพราะอาจจะเป็นเพราะเราสะดวก
กลัวติด กลัวติด
เออ
เป็นไปได้เพราะว่าบางทีแบบเราเลี้ยงเขาแล้วเราไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ save เวลาได้ดีที่สุดก็คืออาหารตามตามที่ท้องตลาดที่เขาเขามีให้นะเวลาทำกับข้าวให้น้องอย่ากวนกระทะเขาอย่ากวนสิ่งใด ๆ ที่กำลังกำลังคลุกหรือกำลังทำทั้งนั้นนะคะ
อืม
เพราะว่ากระบวนการทำเนี่ยความร้อนเขาเขาจะช่วยในเรื่องของของทำให้เนื้อสุกเอง
อืม
สุกเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาจะไม่ทานไม่ดิบมากไม่แข็งมาก ไม่นิ่มมาก แต่ต้องสุกแล้วก็เอาเลือดออก
รู้ว่าหมาผมกินผักสดไหม
ถ้าน้องถ้าน้องตัวโต
บ้านใหม่กินไหม
ทานได้
ไม่อะ
กินไหม
ไม่เนาะ
คุณว่าหมาผมกินไหม
หนูว่าไม่น่ารอดอะ
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยฮึบ
เฮ้ยกินเคี้ยว
เปล่าลุ้น
ไม่กิน เฮ้ยกินหน่อยดิ นี่
ฮึบฮึบ
นี่อะไร
เห็นไหมล่ะ
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมกินได้
ทานได้ค่ะ อุ้ยแต่ตกพื้นแล้วแล้วแล้วเซย่าเซย่าตกพื้นแล้วลูก no no
เอ้า หมาตกพื้นก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบางทีอย่างที่บอกนะคะ
อะไรวะ
เอ่อสภาพ
คือคือหมาที่อยู่ที่นี่คือเป็นหมาไฮโซ
ผมเคยตกพื้นยังหยิบมากิน
ถ้าน้องหมา
อันนี้มันเป็นที่สาธารณะอาจจะมีหมานู่นนี่นั่น
ใช่หรือแม้แต่รองเท้ารองเท้าฝุ่นดินทั้งนั้นนะคะ บางทีพยาธิต่างๆ อะไรเงี้ย
ไม่ดีตก
มาจากดินทั้งนั้นเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ
พื้น ครับ ร้านนี้ spoil มาก
เขาทำเหมือนหมาเนี่ยเป็นคนเลยอะ
ได้แล้วไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วน้องใหม่
แอบดูนี่ต้องอย่างนี้
กำลังดี
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ใหม่คุณเป็นคนทำอาหารไหม
ก็ก็ทำบ้างค่ะ
เช่น เช่น
อาหารไทยอาหารฝรั่งทำได้
จริงเหรอ
ค่ะ
ไปเรียนมาหรือว่า
ไม่ค่ะก็ทำกินเองที่บ้าน
อ๋อคือชอบสนใจแล้วเราก็ทำกับครอบครัว
ใช่ใช่ค่ะแล้วแล้วเปิดร้านอาหารก็ต้องต้อง
ที่เด็ดของน้องใหม่คือ
เห็นไหมล่ะ
เมนูที่มั่นใจว่าทำปั๊บใครกินเสร็จแน่
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สปาเกตตี้ค่ะ ซอสเนื้อค่ะ
ซอส เนื้อ
เนื้อ
โอ้ของโปรดผมเลยนะ
นั่นล่ะ
เก่งเลยเหรอ
ก็หนูทำเป็นสูตรของคุณพ่อ
รอรอสักครู่ลูก
รอสักครู่มันร้อนมันร้อน
ร้อนร้อน
เชื่อไหมเราสามารถสั่งว่าไม่ให้มันกินได้ เคยฝึกป่ะ
ไม่เคยทำได้เหรอ
ได้จริงได้จริงๆไม่ไม่ไม่ มันอยากกินมันเลยต้องมองไปทางอื่นนะ
มันน่ารัก
มันได้กิน
จังเลยอะลูก
ไม่ไม่
มองมาทางอื่นลูกมองมาทางอื่นมองมาทางอื่น โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอเคเอาแล้วนะโอเคนะเดี๋ยวกิน นี่ครับผลงานของน้องใหม่ครับ
เย้
สุดยอดร้านหนูเป็นร้านแบบนี้ป่ะ
เป็นร้าน
กาแฟร้านอาหารร้านอะไร
กาแฟขนมเค้กค่ะเป็นร้านไม่มีเมนูของของสุนัขนะ
กาแฟ
แต่ว่าสามารถให้สุนัขเข้าได้
ยอมให้สุนัขเข้าได้เพราะว่าในร้านก็มีสุนัขของหนูอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากไปดูมากเลยอ่ะ
ไป
พี่ซันนี่อยากเล่นเกมด้วยได้ไหมครับ
ครับผม ได้ไหมครับ
เกมง่ายมากให้ทุกอย่างชิดกำแพงแล้วก็ให้ยกขาข้างนี้ขึ้น
ก็ได้นี่
ขาข้างนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายกได้ก็ถือว่าชนะแต่ถ้ายกไม่ได้ก็ก็คือแพ้ไป
อ๋อ ไม่ชิดทุกส่วนใช่ไหม
คิดว่าง่ายไหมคิดว่าง่ายไหม
ง่ายครับ
ลุย
ชิดทุกอย่างนะตั้งแต่ขายันหัวอ่า
เอาขาชิดด้วย
อ่า ขานู้นขานู้นขานู้นชิดเออแล้วยกขานี้เหรอ
มีรอดอ
ยกคันนี้นะครับ
ครับ
ไอ้ยา
ยกไม่ได้ครับ
อ่าแพ้เลยวันหนวดไหมเออแบบเป็นทหารไงต้องมีหนวดจะดูคม
นี่ สงสารน้องจังเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นนุ่นนุ่นจะไม่ทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะเพราะว่า
เอ อ ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ชอบแกล้งคนอื่นนะแล้วมันดูแย่มากเลยซันนี่แล้วเวลาเขาเดินไปไหนมีแต่คนมองเขาอ่ะแล้วคิดดูสิว่าสภาพจิตใจน้องเขาจะเป็นยังไงถึงแม้ว่าเขาจะเรียนแบบอันเนี้ยรอดออะไรก็ตามเถอะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ครับผม ใช่ครับผมครับ
โอเคค่ะ
ผมรู้สึกผิดจนอยากไปทำบุญแล้วล่ะครับไม่ไม่ต้องแกล้งเขาไหมคุณนุ่นพูดขนาดนี้เนี่ย ล้างไม่ออกนะฮะสองปีอันเนี้ย คิดว่ามันทำได้ป่ะครับ
ก็น่าจะได้ครับ
ก็น่าจะได้อ่ะ
ครับ
เขามั่นใจมากเลยนะ
ครับผม
ว่าไม่ได้
อ้าวไหนบอกว่าได้ไงเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวนะบอกเมื่อกี้บอกว่าได้ไงฮะ ไม่ได้ขามันออกมา
ขาชิดขาชิด
เออ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ซันนี่ไม่ใช่พี่
ผมไม่เกี่ยว
เขา
ผมไม่เกี่ยวเลยนู่นคนนู้น
อุ๊ยอุ๊ยมันไม่เลยขอโทษขอโทษขอโทษมันเลยไปตรงนั้นน่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักนะไหนดูสิ
ครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
สวยยอมนะพี่
เราเจอเป้าหมายแล้วหยุดหยุดหยุด
ไหน
เขาห้ามเข้า
นี่ แล้วก็สะดุ้งเลยเออห้ามเข้าครับ
ห้ามเข้า พร้อมนะคะ โอเค เฮ้ยยัง มีคนชนะแล้ว
ใช่ครับ
มีคนชนะแล้ว
ใช่
อยากให้เขาทำอะไรดี
ทำอะไรได้บ้างอะ แล้วผมก็โดนแกล้งอยู่ดีนี่ถ้าแบบเนี้ยฮะ
ให้มองตากันง่ายๆเลยยี่สิบวิ
ครับผม
โอเคนะคะยังไม่ได้เริ่มนะคะโอเคค่ะ เริ่ม ตอนนี้มันยังไกลอยู่แล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นคู่รักเลยอ่ะอาจจะต้องเข้าไปหาอีกนิดนึงใกล้นะคะ
อืม สรุปผมก็โดนแกล้งอยู่ดีนี่หว่า ฮะ
ยี่สิบวินาที
อย่าเพิ่งผมไม่ได้แพ้เมื่อกี้
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
ผมชนะ เมื่อกี้คุณก็อยู่ในเหตุการณ์ ว่าผมชนะ ทำไมผมถึงโดนแกล้ง
อ่ะ เอาเป็นว่าขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ปาดนี่มันร้านกาแฟหรือมันคฤหาสน์น้องใหม่
อืม
ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> เชิญค่ะ
นี่เหมือนกับว่าเป็นเอ่ออยู่ที่ประเทศกรีซนะฮะริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะเป็นบ้านตากอากาศนะฮะ
อืม
บรรยากาศดีมาก รู้เลยว่าเจ้าของชอบต้นไม้นะตั้งใจว่า
คือทุกอย่างใช่ค่ะชอบต้นไม้ด้วยแล้วทุกอย่างที่แต่งก็เป็นสไตล์ที่ที่บ้านที่ใหม่อยู่จริงๆทุกวันนี้ก็ก็แต่งแบบนี้ค่ะทุกอย่างต้นไม้เนี่ยไปหาเองค่ะก็คือมีมีพี่ที่ทำสวนให้เขาไปดูแล้วว่าต้นเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ต้นอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะอันนี้ไปยกมาค่ะจากนครนายกค่ะก็
โอ้ต้นใหญ่สวยมาก
ก็ไป survey ดูกับคุณแม่ค่ะแล้วแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าต้นนี้สวยเป็นต้นเดียวที่ฟอร์มอย่างนี้ในในแถบนั้นเลย
ฮะ ฮะ
มันก็เลยไปไปดูมาแล้วก็ชื่อมันชื่อว่ามั่งมีก็ชื่อดีแม่ก็ชอบแม่ก็เลยเอา
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเทพพิทักษ์
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเทพกรีกค่ะชื่อเนเมซิสค่ะ
เนเมซิส
เนเมซิสอันนี้
อันเนี้ย เป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพใช่ไหมเหมือนแบบว่า My Sweet ดาวิกา
ใช่ค่ะแก่มากค่ะผู้ใหญ่คนนี้
อะไรเงี้ย Was left my heart อะไรก็ไม่รู้
ผู้ใหญ่คนนี้แก่มาก
ลักษณะคือตายไปแล้วชื่อเขาจะตายไปแล้วแล้วก็จะมาเป็น fairy godmother ของเธอ จะเป็นเทพผู้พิทักษ์ใช่ป่ะ
ไม่ใช่นะคะอันนี้ผู้จัดการให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะน้ำพราวค่ะน้ำพราว
น้ำพราวคือ
พี่กล้าวค่ะพี่กล้าวให้เป็นของขวัญวันเกิด
อ๋อคุณก้าวที่หุ่นนางแบบนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
อะไรคะ ร้านกาแฟตรงนี้ค่ะ
ลุยนะลุยเลยนะ อ่าอุ้ยอุ้ยมีคนมาต้อนรับด้วยไงลูกไงลูก
อ่า โอ้ โพล่า
อ๋อนี่ไงที่บอกว่ามีสองสองตัว
ใช่ค่ะ
ปอม ชื่ออะไรนะ
ปอมปอมโพล่า
โพล่าคือมาจากอะไรคะ
โพล่ามาจากหมีค่ะ ชื่อตามหมีใช่
polar bear polar bear อันนี้อันนี้ตัวเมียใส่ชุดเจ้าสาว่
ใช
นะครับเป็นหมาฟรุ้งฟริ้งเหมือนเจ้าของ
ฟรุ้งฟริง
อันนี้อันนี้อีกตัวผมอุ้มได้ป่ะมันจะยอมไหม
อืมสุดหล่อเอาเลยค่ะ
อันนี้ชื่อ
ปาเตะค่ะ
มาจากผ้าปาเต๊ะ
มา
หรือหมูสเต๊ะ
มาจากนาฬิกาค่ะซึ่งแม่ไม่มีตังค์ซื้อแม่ก็เลยต้องตั้งชื่อลูกว่าปาเต้
อ๋อนาฬิกาแพง เลย
พี่ดูเก่งใช่ไหมคะเนี่ยอุ้มหมาเลย
นิดหน่อยไม่เคยอุ้มหมาเลย ทำไมน้องใหม่ต้องทำกิจการหลายอย่างมาก
หนูคงไม่ไม่ชอบว่างนานๆเลยอะค่ะ
ไม่ชอบอยู่เฉยๆ
ไม่ชอบอืม
เป็นคนต้องหาอะไรทำอันนี้คืออุปนิสัยไม่ใช่ว่าเราอยากได้ตังค์
ใช่ค่ะ ใช่มันเป็นสิ่งที่เราเราชอบเองมากกว่าค่ะเราไม่ได้แบบไปเที่ยวข้างนอกไปไปไป hang out กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ความสุขของเราของมันอยู่ที่ตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้จะมืดอยู่แล้วยังไม่เจอซันนี่เลยครับ
อืม
ไปหากันไหม
ไปหาดีกว่าค่ะ
ไปหาซันนี่กันแล้วนะเอาเอาไปด้วยไหมหรือไว้นี่ก่อน
ค่ะ เอาไปด้วยก็ได้นะ
เอาเอาไปด้วยก็ได้
เอาไปด้วย
เฮ้ยคุณให้ผมตัวหนึ่งได้ไหมผมเริ่มชอบแล้วมันไม่เห่าเลยอ่ะเป็นหมาหมาเงียบ
โอ๊ย มันให้กันง่ายๆกันนะพี่
เฮ้ยง่ายคนเราเฮ้ยพี่เขาอยากได้เอาไปเลยอะไรเงี้ยเป็นไหม
มันบอกมันไม่ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมพี่รู้สึกว่าซันนี่เก๊กทั้งหน้าและเสียงตลอด
มันเก๊กทั้งชีวิตอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวผมไปฉี่ก่อนนะครับ
ตาเป็นอย่างนั้น
นี่ตัวเดิมเหรอครับตัวเดิมเหรอ เมื่อเวลาให้หัวใจกับสายลม ได้ทักทาย
ห้ามเปิดนะ อันนี้เป็นแฟนคนปัจจุบันค่ะก็จริงๆเขาเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีอะไรที่อยากทำและยังไม่ได้ทำอยู่บ้าง
มีลูกค่ะ
ฉัน จะไม่ยอม